ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์หลากยุคหลายสมัยนะคะ เข้าสู่วันที่หกแล้วทุกคนเล่นกันไปถึงไหนแล้วคะ จะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ stage ที่หกหรือขั้นที่หกนั่นเอง ซึ่งนี่ไงพอดีเลย Fluttershy ได้อัพเป็นห้าสิบห้าแล้วนะคะ ทั้งส่วนหัวและส่วนตัวเลย แล้วก็ทุกคนเห็นหรือเปล่าเรามีผู้ช่วยแล้วนะคะ ผู้ช่วยเป็น MyLittlePony Gen เก่า Rose Dust นั่นเอง เราซื้อมาในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราก็ได้เพชรมาเพิ่มอีก สี่สิบ เม็ด ทำให้เรามีเพชรรวมตอนนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ เพชรนั่นเองนะคะ เราซื้อมาเลยตอนเช้านี่บ้านของ Rose Dust นะคะ เป็นบ้านแสนสุขนะคะ คล้ายๆบ้านแสนสุขในนิวรณ์หรือเปล่า ชื่อบ้านแสนสุข นี่โรสดัสนะคะ สีเหมือน Fluttershy เลย น่ารักมาก เป็นโพนี่ที่ดูเจ้าเนื้อนะคะ พวกม้าอันธพาลเนี่ย ก็โดนตัวสมูทเข้าสิงนะคะ โดนพวกสมูทเข้าสิง ก็เลยต้องให้ Fluttershy กับตัว MyLittlePony Gen เก่าโรสดัสเนี่ยช่วยจัดการนะคะ แล้วเมื่อเราผ่าน stage ที่ห้ามาใช่ไหม เราได้รางวัลเป็น Shadow Storm ตามที่คิดเลยนะคะ นี่ Shadow Storm อยู่บ้านอยู่วังฝันร้ายนะคะ นี่ Shadow Storm ของเราก็เท่ดีนะคะ เป็นยูนิคอร์น เรายังไม่ได้ไปอัพดาว เออ ไม่ใช่ เรายังไม่ได้ไปเพิ่มเลเวลให้ตัวนี้เลย ไม่มีรางวัลเป็นเพชรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มเลเวลให้แล้วกันนะ เป็นตัวสีเทา สีเทาอ่อนนะคะ สวยมาก มีความเจาะหูด้วย อ่า MyLittlePony Gen หนึ่งของเราอยู่ไหน อยู่นี่ มีปีกใสๆด้วย น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็รางวัลอัพดาวของตัวนี้เนี่ย มีเพชรด้วยนะคะ อย่าลืมไปอัพกันถ้าเกิดว่าใครมีนะคะ นี่ท่าทางของน้องกริยาท่าทางจริตการก็เหมือนโพนี่ปกติเลยแค่รูปร่างไม่เหมือนนะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน น่ารักมาก สีสวย แล้วก็มีปีกใสๆนะคะ เป็นดูเป็นโพนี่ที่แปลกดี ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากดู MyLittlePony Gen หนึ่งเหมือนกันนะคะ ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะสนุกนะ มันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเห็น MyLittlePony Gen หนึ่งครั้งแรกตามพวกหนังสือการ์ตูนหรือพวกของเล่น เราคิดว่าเป็นโพนี่ก๊อปที่ที่ก๊อปโพนี่ Gen สี่มาอีกทีนะ เราไม่รู้ว่าเป็น MyLittlePony Gen หนึ่ง ซึ่งก็คือของแท้นั่นเอง เราก็ไม่รู้ เราคิดว่าเป็นโพนี่ก๊อป จริงๆแล้วรุ่นเก่าเป็นอย่างนี้นี่เอง เราก็เพิ่งรู้ Community นะคะ Community ของเราตอนนี้อยู่ที่อันดับ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ยังขึ้น top ร้อยไม่ได้เลย อ่า ทุกคนเกือบลืมไปนะคะ ในที่สุดที่เราบ่นไปเมื่อวานว่าเราได้เปิดหีบที่มีฮูฟ้าทุกวันเลย ทำไมยังไม่ได้สักที เปิดทุกวันแล้วนะ อะไรอย่างนี้ ในที่สุดวันนี้เราก็เปิดได้ฮูฟ้านี่เลยทุกคน ฮูฟ้าของเรา ดูซิว่าจะอยู่บ้านหลังไหนหรือได้สร้างบ้านใหม่ กดเลยนะคะ ไปเลย อ่า ได้อยู่บ้านหลังนี้อีกแล้ว บ้านแก๊งชาวซอมนัมบิวล่านี่เอง นี่เลยฮูฟา มีคอลเลกชันด้วย อ๋อ อยู่ที่นักเดินทางไกล คอลเลกชัน รางวัลเป็นแผงผัง รางวัลเป็นผังการบินเพกาซัสนะคะ โห ฮูฟาไม่ต้องอัพดาวด้วยนะคะ เป็นตัวที่ดาวเต็มอยู่แล้ว โอเคก็อยู่บ้านหลังนี้นะคะ โรงแรมซอมนัมบิวล่า มีสี่ตัวแล้ว เราก็จะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ แต่ฮูฟาเท่มากเลยอะเราชอบมาก หล่อเท่ หล่อเท่สุดๆ สีก็ดี แล้วก็หีบ ใช่ใช่หีบของ ของฝั่งเกือกม้าสีเงินนะคะ หีบบนสุดเนี่ย เราไม่เหลือโพนี่แล้ว หีบที่สองเราก็ไม่เหลือโพนี่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะให้ เราจะเล่นพยายามเล่นให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ขีด ขีดคะแนนอะรูปนกอะมันถึงแค่หีบใบเล็กนะคะ เพื่อที่เราจะได้โพนี่ชาวเมืองแผงคอเนียบนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเล่นมาถึงจุดเนื้อเรื่องที่สองแล้ว ขีดมันมาถึง ขีดมันยังไม่เลยไปถึงสามร้อยนะคะ เราก็จะไม่ตอบคำถามแล้ว เราจะปล่อยให้มันหมดเวลาเลย แล้วเราก็จะรับรางวัลถึงแค่หีบ หีบที่ไม่เกินสามร้อยคะแนนหีบเล็กนะคะ เราจะรอ เราจะพยายามให้มันไม่เกินหีบเล็กนะทุกคน เพื่อที่เราจะได้เปิดลุ้นรับโพนี่ชาวเมืองแผงคอเนียบนั่นเอง เพราะว่าถึงมันจะเลยไปหีบ หีบกลางกับหีบใหญ่ เราก็ไม่ได้โพนี่แล้ว สู้เรา เราเล่นให้มันได้หีบเล็กเนี่ย แล้วเราก็ลุ้นเอาโพนี่ก่อนละกันเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดของเรานะ ส่วนคนอื่นจะเล่นยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะ เผื่อไปลุ้นเพชรลุ้นอะไรเนาะ ส่วนหีบฝั่งอื่น เอ่อ หีบฝั่งเกือกม้าสีทองเนี่ย หีบแดงเนี่ย โพนี่เราก็ยังเหลือเต็มเลยนะคะ ยังไม่ได้สักตัวเลย แล้วก็หีบสีม่วงก็เหมือนกัน ยังมีโพนี่เหลือทุกกล่องเลยนะคะ เอ่อ ยังมีโพนี่เหลือทุกหีบเลยนะคะ ก็ค่อยๆเล่นไปนะคะ แต่เราก็การ การเปิดหีบที่อัปเดตมารอบล่าสุดเราก็ได้มีฮูฟาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ เอ่อ วันเดอร์โบ ทรงผมอะไรนะ ปอมปาดัวอนาคตใช่ไหมคะ ใช่ นั่นแหละ นี่มีสองตัวแล้วนะคะ Fluttershy อ่า Fluttershy ได้เปลี่ยนชุดแล้วเพราะว่าอยู่เลเวลห้าสิบห้า ทั้งหัวทั้งตัวเลย ยืนสู้กับ ตัวโพนี่อันธพาลใช่ไหมคะ กับช่วย แล้วก็มีผู้ช่วย อ่า Fluttershy ได้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ แล้วก็กำลังยืนต่อสู้กับโพนี่อันธพาล ซึ่งพลังแนะนำอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสอง ส่วนเรามีพลังรวมอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบแปด เราได้มาอีก ห้าสิบห้า จากผู้ช่วยนะคะ ก็ทำให้เราได้เก็บพลังอีกแค่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อีกประมาณร้อยกว่านิดๆ ก็จะได้จัดการแล้วก็ได้รางวัลเป็นแบ็คเบลนะคะ แบ็คเบลสวยมาก ผมสวยมากเวอร์ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดให้ Fluttershy กันนะคะ ส่วนรูทดัสไม่ผิดหวังเลยที่ซื้อมาน่ารักมาก นางเป็นโพนี่รุ่นเก่าก็จริงแต่นางน่ารักนะ ดูสิ สีขนจะอ่อนกว่า Fluttershy นิดหน่อยนะคะ ดูบ้านก็น่ารักนะ บ้านสีชมพู บ้านแสนสุข เดี๋ยว เอ่อ ตัวกอรี่นะคะ จะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ กอรี่จะเป็นปราสาท เหตุผลที่เราซื้อสองตัวนี้ก็เพราะเราเลือก เลือกโพนี่แต่ให้มันบ้านแตกต่างกันทั้งสองตัวนะคะ เพื่อที่จะได้มีบ้านนะคะ ไว้ตกแต่งเมืองให้มันสวยด้วยแหละ เพราะว่าเราชอบบ้าน MyLittlePony มาก ชอบบ้านแต่ละตัวมาก ชอบความเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าความ เรียกว่าอะไร ความแบบมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไปไปเปลี่ยนชุด Fluttershy กันก่อนจากกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ เปลี่ยนให้นางก่อน นี่ชุดที่สาม ดูเป็นคุณนายขึ้นมาเลยนะคะ Fluttershy ของเรามีเจาะหูด้วย ไปดูตัวโมเดลกันเลยดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย Fluttershy Fluttershy ของเรา ไปหาบ้านน้องก่อนนะคะ บ้าน Fluttershy เอาผิดบ้าน บ้านนี้
Hi.
นี่ โอเค Fluttershy ก็น่ารักดี ใส่ชุดนี้ มีความเป็นคุณนาย ดูความ ดูมีตุก ดู เขาเรียกว่าดูโตขึ้นนิดหน่อยนะคะ มีปัดผมเสยผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตใหม่พรุ่งนี้ละกัน เผื่อว่าเราจะได้ซื้อตัวกอรี่นะคะ ก็จะเอามาให้ดูบ้านที่เป็นปราสาทนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่าเราเล่นผ่านไปเร็ว เราก็จะได้ซื้อบ้านของตัวกอรี่นะคะ ซึ่งบ้านเป็นปราสาท ปราสาทที่มีสายรุ้งแค่ครึ่งเดียวนะคะ เป็นอะไรที่เท่มากเราอยากได้นะคะ งั้นไว้พบกันพรุ่งนี้เลยละกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย